ตอนที่ เก้าร้อยสี่ เมื่อฟังจากคำพูดนี้แล้ว หลินเทียนก็ได้แต่แสดงสีหน้าสงสัยออกมา แต่ก็ได้พยักหน้าให้กับเสี่ยเย่และคนอื่นๆ ก่อนที่เขาจะเดินออกไปกับหลุยวูเว่ยจนไปถึงตำหนักหยูหัว มันเป็นตำหนักขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกที่น่าเกรงขาม และสลักลวดลายเอาไว้มากมาย ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีเพียงผู้อาวุโสสูงสุด และเจ้าสำนักเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปได้ หลินเทียนได้มองออกไปยังผู้อาวุโสสูงสุด ส่วนหลุยวูเว่ยที่เป็นผู้อาวุโสสูงสุดเช่นเดียวกัน ก็ทำให้สามารถก้าวเข้าไปในที่แห่งนี้ได้ โดยไม่มีปัญหาอะไร นี่ท่านผู้อาวุโสสูงสุด หลบเลี่ยงผู้คนมาแบบนี้ อยากจะพูดอะไรกับข้างั้นหรือ มีเรื่องสำคัญอะไรหรือเปล่า หลินเทียนได้ถามออกมา ระหว่างนั้นเขาก็ได้หันมาออกไปทางหลุยวูเว่ยโดยใบหน้าที่สงสัยเป็นอย่างมาก จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนักหรอก แต่ถึงอย่างไรข้าจะพูด ส่วนเจ้าก็ฟังไปและคิดไปก็แล้วกัน หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อว่า ข้ารู้ดีว่าแม่นางสกุลไปที่มากับเจ้านั้น น่าจะเป็นคนรักของเจ้าใช่หรือไม่ ที่ข้าเรียกเจ้ามาที่นี่ ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของเสี่ยเย่เท่านั้น หลุยวูเหวยได้พูดต่อว่า ข้าได้รู้มาจากหลิงหยุนว่านางเป็นคนช่วยชีวิตเจ้าเอาไว้ และเจ้าก็เป็นคนนำนางก้าวเดินบนเส้นทางบ่มเพาะ ส่วนเรื่องที่เหลือข้าก็เข้าใจทั้งหมดแล้ว ตอนนี้จิตใจของนางผูกอยู่กับเจ้า เพราะใครๆก็มองออกได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่วันที่เจ้าหายตัวไป นางก็มักจะออกไปตามหาเจ้าทุกวัน แต่จะกลับมาด้วยใบหน้าที่ซีดเผือด และร่างกายที่ผอมบาง ซึ่งก่อนหน้าที่เจ้ากลับมาได้ไม่กี่วัน นางก็เพิ่งกลับมาจากการหาตัวเจ้าเช่นเดียวกัน นางเป็นสตรีที่ดี ซึ่งช่วงที่เจ้าไม่อยู่ ข้าก็คอยดูแลนาง รับนางเป็นศิษย์ และนางเองก็ตั้งใจบ่มเพาะเป็นอย่างมาก แต่ข้ารู้ดีว่านางไม่ชอบการบ่มเพาะ แต่อยากจะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อจะให้เจ้าไม่ต้องเป็นกังวล และหลังจากนี้จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับเจ้า เพื่อสามารถยืนเคียงข้างกับเจ้าได้ ให้พูดตามตรงแล้ว การได้ข้าได้รับเอากายเทพปีศาจมาเป็นศิษย์แบบนี้ มันถือเป็นเกียรติของข้ามากๆ และไม่ว่าจะอย่างไร ข้าก็เป็นอาจารย์ของนางแล้ว ดังนั้นข้าอยากให้ศิษย์ของข้ามีความสุขกับชีวิต ซึ่งความสุขนั้นของนางก็คือตัวของเจ้า คำพูดของข้าคือความจริง เพราะนางรู้สึกดีกับเจ้า ซึ่งใครๆก็ดูออก และเมื่อผู้หญิงอย่างนางรู้สึกดีเมื่อไหร่ ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปได้ ส่วนตัวเจ้า ข้าคิดว่าการที่เจ้าปกป้องนางคงไม่ได้เป็นเพราะนางช่วยชีวิตของเจ้าเอาไว้อย่างเดียว ดังนั้นตัวของเจ้าก็คงจะรู้สึกชอบพอในตัวของนางเช่นเดียวกัน เขาได้พูดต่อว่า ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าจะมีอะไรกับนางไหม แต่ข้าขอยกตัวอย่างเลยละกัน ว่าเจ้าเองก็คงไม่มีทางปล่อยให้ใครคนอื่น แย่งชิงหัวใจของนางไปได้เช่นเดียวกัน หลินเทียนที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้แต่มีสายตาที่สั่นสะท้านเล็กน้อย เพราะว่าเสี่ยเย่เป็นผู้หญิงที่ดีมากๆ และเขาเองก็รู้ดีว่าหากจะมีใครคนอื่นมาอยู่ใกล้กับนาง เขาก็คงไม่ยอมแน่ๆ หลุยวูเหวยได้พูดต่อว่า ข้ารู้ดีว่าเจ้าเองมีหญิงคนอื่น แต่ชายที่โดดเด่นเช่นเจ้าจะมีหลายเมีย มันก็เป็นเรื่องปกติมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณแล้ว ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจจุดนี้เลย ต้องรู้ก่อนนะว่าขนาดจักรพรรดิมนุษย์ธรรมดาธรรมดายังมีเมียได้กว่า สามพัน คน แต่เจ้าที่เป็นถึงผู้มีพรสวรรค์ที่ท้าทายสวรรค์แบบนี้ และจักรพรรดิมนุษย์พวกนั้นจะไปเทียบกับเจ้าได้ยังไงกัน สายตาของหลินเทียนที่กำลังจะนั่งลงได้ส่องประกายออกมาเล็กน้อย และบ่งบอกให้เห็นถึงท่าทางที่กำลังครุ่นคิดของเขา หลุยวูเหวยยังคงนั่งอยู่นิ่งๆ โดยที่เขาไม่ได้พูดอะไรออกมา พริบตาเวลากลางคืนก็ได้ผ่านพ้นไป ในช่วงเช้าของวันนี้เป็นวันที่แสงอาทิตย์ได้สาดส่องลงมากระทบกับแก้มของหลินเทียน หลินเทียนได้ยืนขึ้นพร้อมทั้งพูดออกมาว่า ข้าเข้าใจแล้ว ใบหน้าของเขาได้แสดงให้เห็นถึงรอยยิ้มอ่อนโยนเป็นอย่างมาก ก็ดี หลุยวูเหวยได้พยักหน้าของเขาด้วยรอยยิ้ม พวกเขาพากันเดินออกไปจากตำหนักแห่งนี้ ก่อนที่หลินเทียนจะบอกลากับหลุยวูเหวย ก่อนที่เขาจะเดินเล่นไปทั่วทั้งสำนัก เวลาสามวันได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันที่หลินเทียนกำลังจะออกจากสำนักแห่งนี้ไป จึงทำให้หลุยวูเหวยและผู้อาวุโสเก่าแก่ทั้งหลาย พากันออกมาส่งพวกเขา ท่านเจ้าสำนัก หากว่ามีเวลาว่างก็กลับไปเยี่ยมสำนักของพวกเราบ้าง หลุยวูเหวยได้กล่าวออกมา แน่นอนอยู่แล้ว หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา ส่วนตัวของเสี่ยเย่เอง ก็ยืนอยู่ข้างกายของหลุยวูเหวยด้วยใบหน้าที่ซึมเศร้า หลินเทียนได้มองออกไปทางนางด้วยใบหน้าที่อ่อนโยน พร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า เสี่ยเย่อยากจะไปกับข้าไหม มันเป็นเพราะว่าหลังจากที่เขาได้ฟังคำพูดของหลุยวูเหวยเมื่อไม่กี่วันก่อน มันก็ทำให้เขาคิดได้ว่าจะเอานางไปด้วย ซึ่งเขาเองก็ได้ใช้เวลาหารืออยู่กับไปเฉียวเช่นเดียวกัน เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้แล้ว ก็ทำให้ร่างกายของเสี่ยเย่ถึงกับสั่นสะท้านไป พลางมองออกไปทางไปเฉียว และตอบด้วยน้ำเสียงกระซิบว่า ข้าจะอยู่ที่สำนัก ระหว่างที่พูด นางก็ได้แต่ก้มหน้าลง พลางกำชายกระโปรงของตนเอาไว้แน่น หลุยวูเหวยที่อยู่ข้างๆ ก็ได้ยิ้มออกมาอย่างหมดหนทางและพูดว่า ไปเถอะเสี่ยเย่ ออกไปเปิดหูเปิดตาซะบ้าง เขารู้ดีว่านางนั้นอยากติดตามหลินเทียนไปมากๆ เพียงแค่กังวลเรื่องความสัมพันธ์ของหลินเทียนกับไปเฉียวก็เท่านั้น ไปด้วยกันเถอะ พญานาคทมิฬได้ลดขนาดตัวของมันลง พร้อมทั้งเกาะอยู่บนไหล่ของนาง และตัวของมันเองก็ถือได้ว่าเป็นอาจารย์ของนางอยู่กึ่งหนึ่ง ดังนั้นจึงได้มองออกว่านางไม่กล้า ซึ่งหลินเทียนเองก็ได้หารือกับมันไว้ก่อนแล้ว ว่านางอาจจะเกิดความกังวล เพราะนางไม่สนิทกับไปเฉียวและคนอื่นๆ จึงได้ขอให้มันช่วยเดินทางไปกับนาง จะได้ลดความตึงเครียดลง งั้นก็ไปด้วยกันเถอะ ไปเฉียวได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงกระซิบ ตัวของเสี่ยเย่นั้นเป็นคนที่แน่วแน่มากๆ และแม้ว่าไปเฉียวจะเอ่ยปากออกมาแบบนั้น นางก็ยังรู้สึกกระวนกระวายไม่เปลี่ยน จนท้ายที่สุดแล้วก็ถูกหลินเทียนลากออกไป ไปจีฉีที่อยู่ข้างๆไม่ได้มีความคิดเห็นอะไร เพราะเขารู้ดีตั้งแต่ตอนที่อยู่ในดินแดนต้องห้ามของตระกูลแล้ว ที่บรรพบุรุษของเขาต้องการจะยกน้องสาวของเขาให้กับหลินเทียน และรู้ว่าหลินเทียนนั้นก็มีคนรักของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าเสี่ยเย่จะเป็นคนคนนั้นหรือไม่ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะถึงอย่างไรการมีภรรยาหลายคนมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าพ่อของเขาเองก็มีภรรยามากกว่าหนึ่ง ส่วนสิ่งที่เขาสนใจที่สุดคือหลินเทียนจะต้องดูแลน้องสาวของเขาเป็นอย่างดี ซึ่งตรงจุดนี้หลินเทียนก็ทำได้ดีมากๆ แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว จริงๆก็คือเรื่องที่น้องสาวของเขารู้สึกชอบพอในตัวของหลินเทียนเอามากๆ ถึงขั้นที่ไม่มีทางตัดใจไปจากเขาได้ หลังจากที่หลินเทียนได้ลากเอาตัวของเสี่ยเย่ไปแล้ว เขาก็พานางไปให้ไปเฉียวเป็นคนจัดการดูแลเรื่องนี้ ท่านผู้อาวุโสสูงสุดและคนอื่นๆ พวกเราขอตัวก่อน หากมีเวลาข้าจะกลับมาเยี่ยมพวกท่านอย่างแน่นอน เขาได้หันมองออกไปทางหลุยวูเว่ยและผู้อาวุโสเก่าแก่คนอื่นๆ พลางพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม หลุยวูเว่ยได้พยักหน้าของเขาตอบกลับไปว่า ไปเถอะ ท่านเจ้าสำนักไม่ต้องเป็นห่วง ตาแก่อย่างพวกเราจะช่วยท่านดูแลสำนักนี้เอง ผู้อาวุโสเก่าแก่หลี่ต้วนหยานได้พูดออกมา ผู้อาวุโสคนอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ฝากด้วยนะ หลินเทียนได้ตอบกลับไป ระหว่างนั้นเขาได้โบกมือเรียกเอาตาประทับเทวะที่อัดแน่นไปด้วยประกายแสงอันเจิดจรัสของหนึ่งในนายน้อยที่มีชื่อว่าตวนซือหยวนออกมา นี่คืออาวุธเทวะ ข้าได้ลบตาประทับมันออกไปแล้ว เก็บเอาไว้เป็นไพ่ตาย เป็นสมบัติของสำนักก็แล้วกัน เขาได้ส่งมอบตาประทับเทวานี้ให้กับหลุยวูเว่ย นี่จึงทำให้หลุยวูเว่ยและคนอื่นๆได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงถึงขีดสุด มันเป็นเพราะมูลค่าของอาวุธเทวะมันสูงมากๆ แล้วเจ้าล่ะ หลุยวูเว่ยได้ถามออกมา ด้วยสีหน้าที่อยู่ไม่สุขโดยทันที ข้ามีของชิ้นอื่นอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ใจนักหรอก หลินเทียนได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม ก็ดี เมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว เขาก็ได้เก็บตาประทับนี้กลับไป โดยดวงตาที่เป็นประกายออกมา นี่มันทำให้ผู้อาวุโสทั้งหลาย ต่างก็แสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมาตามๆกัน ด้วยร่างกายที่สั่นสะท้าน พอต้องรู้ก่อนนะว่า ด้วยอาวุธเทวะระดับนี้แล้ว จะทำให้ความแข็งแกร่งของสำนักพวกเขาพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัว ภายในสวรรค์ชั้นนี้ ถึงขนาดที่ว่าทางราชวงศ์ใหญ่เองก็ยังไม่มีอาวุธระดับนี้ด้วยซ้ำ จึงทำให้พวกเขาสามารถต่อกรกับทางราชวงศ์ได้อย่างสบายๆ เยี่ยม ผู้อาวุโสเก่าแก่หลี่ต้วนหยานได้ส่งเสียงออกมาอย่างตื่นเต้น เสี่ยเย่ที่อยู่ข้างๆไปเฉียว ก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา เพราะแม้ว่านางจะเริ่มบ่มเพาะได้ไม่นาน แต่ก็รู้ซึ้งถึงมูลค่าของอาวุธเทวะดี ว่าขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในสวรรค์ชั้นนี้ ก็ยังไม่มีมันด้วยซ้ำ หลังจากที่หลินเทียนได้ส่งมอบตาเทวานี้ให้กับหลุยบูเบยแล้ว เขาก็ได้โบกมือเรียกเอากระบี่หยกที่ลายล้อมไปด้วยอักขระมากมายออกมา พร้อมกับส่งให้นางและพูดว่า เก็บมันเอาไว้ปกป้องตัวเองนะ มันเป็นกระบี่หยกที่เขาได้มาจากสุสานของปราชญ์อสูรในสวรรค์ชั้นที่ห้า เสี่ยเย่ที่ได้เห็นเช่นนั้น ก็ได้แต่ผงะไป ผางพูดออกมาด้วยสีหน้าที่อับอายว่า นี่ข้า หลินเทียนได้แต่ยิ้มออกมา พร้อมทั้งโบกมือและส่งประกายแสงสีทองออกไป เพื่อเคลื่อนย้ายกระบี่นี้เข้าสู่ทะเลความรู้ของนางโดยตรง เพราะว่าหลายปีมานี้ด้วยความที่นางเป็นถึงกายเทพปีศาจจึงตัดผ่านไปยังเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ได้แล้ว และการฝังอาวุธเทวะเข้าไปในทะเลความรู้ของนาง ก็สามารถทำให้นางเรียกใช้งานมันได้ง่ายขึ้น หลังจากนี้ก็วางตาประทับของตัวเองลงไปด้วยละกัน จะได้ควบคุมมันได้ง่ายขึ้น เขาได้พูดออกมา เสี่ยเย่ได้แต่กำชายกระโปรงของตัวเองเอาไว้ พลางตอบรับออกไปเบาๆว่า อืม หลินเทียนได้ยิ้มออกมา ก่อนจะบอกลากับคนอื่น แล้วหันหลังจากไปในทันที